มันมีอาคารปาไปเทื่อมา อยู่ดีนะเนี่ยกลางคืนนั่งคนเดียว เปิดไฟไม่รู้สึก เสียงไม่ดี
กำลังร้อนเลย เที่ยงละ เดินจากร้านกาแฟดาดามา จะไปเที่ยววัดเชียงทอง อีกประมาณสัก400 เมตรนะ อยู่หลวงพระบางนะ ลาว โอเคเจอกันที่วัดครับ แยกหน้าแล้วก็ เลี้ยวซ้ายนะ
คุ้ม
เราจะไปวัดเชียงทองกันนะ
อะไรทอง คุ้มเชียงทอง
ใกล้แล้ว
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
หมดซ้ายหัน
<laughs> ทางเข้าอยู่หน้า มาใช้ได้นะเนี่ย
วัดสุวรรณ
วัดสุวรรณ
คีรีมั้ย
สุวรรณคีรี สุวรรณคีรี ทางนี้เหรอ ทางเข้าวัดเชียงทอง วัดเชียงทอง
ทางเข้าทางนี้
ผ้ามุงผ้าไหมด้วยเห็น วัดเชียงทองชัยโพธาราม มาธิบดีมหาวิหาร
ซื้อตั๋วอะไร
ถ่ายไหมทางเข้าถ่ายไหมเดี๋ยวถ่ายให้ ซื้อ
ซื้อตั๋วเลย
ตั๋วกัน สองคนครับ
6,000
คือคนนุ่งส่งอันห้ามโดยสองผ้าอันสลงนั่น
บอกอ๋อต้องใช้สลงเข้า
ว่าเลย
คนละ3,000บ่
คนละ30,000
คน30,000 2 4 6 60,000 60,000 กีบสองคนแล้วก็สลงต้องเช่าสองคนเลยบ่
บ่มีแต่เจ้า
คนละ30,000 กีบ นี่กางเกงขาด ต้องใส่ลงเป็นพม่าแล้วเนี่ย
มีเหลือง ฝากกระเป๋าเนี่ยไปใส่สลงสักเขาไป
บรรยากาศของวัดเชียงทองนะหลวงพระบางลาว เราจะเข้าอันไหนก่อนเข้าอันนี้ก่อนไหม
เท่านี้ก่อนก็ได้ ไปไหมเจ้า
เจ้าถ่ายเลย
เวลานี้ซบยาเพียงใด ถ้าบ่มีแฟน ผู้ โลกาใช้ให้เราวาง ผู้หญิง สวยอุปถัมภ์
นี่อยู่ใน วัดเชียงทอง
เชียงทองดู ประติมากรรมฝาผนัง
ก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะเพราะว่า ไม่รู้ประวัติความเป็นมานะ ไม่ได้เตรียมตัวมาเลย ก็มี พระนะว่ามี ว่า จะกำฝาผนัง นี่ก็จะเป็นคล้ายๆรูปเรือ อันนี้เจาะกล้องวงจรปิด โอเค ศาลานี้ก็แค่นี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อศาลาอื่นๆกันต่อนะครับ เสียงอาจจะค่อยหน่อยนะเพราะว่า พูดดังไม่ได้เกรงใจครับ ไป เราเข้าศาลานี้กันต่อนะ อยู่ริมแม่น้ำโขงพอดีเลย ฝั่งซ้ายมือเป็น แม่น้ำโขงนะ นี่ต้องถอดรองเท้าเข้าวัด นี่ ก็ ถอดหมวก นี่ก็จะเป็น พระพุทธรูป นี่คนมา บูชาสักการะนะ นี่จะเป็นฝาผนัง ขอถ่ายฝาผนังให้ดูนะ หลังคาจะเป็นทรงจั่วนะ ทรงจั่วสูง นี่ก็ จะเป็นเสา พระพุทธรูปพระประธาน องค์ใหญ่มาก ที่ออกจากศาลา ที่มีพระประธานแล้วนะ ต่อไป สู่ศาลาอื่นๆกันต่อนะครับ
ซิกเนเจอร์เขาเลย ให้เข้าไปถ่ายหน้ากากมาให้ด้วย
ข้างไหน
ไม่งั้นจะหาว่ามาไม่ถึง
อ๋อ
มาถ่ายให้ผมไปนะ ผมถ่ายให้เขาถ่ายให้ผมหน่อย
ไปเลยเข้าเฟรมเลย
ห้ามนั่งเขาบอกห้ามนั่ง
รูปคนนี้น่าจะเป็นพวก กระจกป่ะ กระจกสีป่ะไม่แน่ใจนะ สวย ได้แสงไฟหน่อยนะสะท้อน น้ำไม่พอ ไหน โอเค
กินข้าวไหนดีป๋าริมโขง